ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวี
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่กลับมาพบกันในเวลานัดหมายนะครับสำหรับแฟนรายการที่ติดตามข่าวเกษตรแนวใหม่นะครับผมต้องกราบเรียนนี้ครับว่าเทปที่ผ่านมานะครับเทปแรกที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเรื่องของการที่ออกอากาศไปเรื่องของอะไรครับกระแสตอบรับจากการโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสที่โอ้โหตอบรับ <laughs> เรียกว่าตั้งรับกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับไม่น่าเชื่อครับว่ากระแสตอบรับของปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า และ เอส พี Organic ตอนนี้เนี่ยจะมาแรงอะไรขนาดนี้เลยทีเดียวต้องกราบเรียนครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการพิเศษจริงๆนะครับโครงการพิเศษจริงๆตั้งใจฟังให้ดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ฟังเพิ่งรับชมเทปนี้นะครับคือเมื่อเทปที่แล้วได้ออกอากาศไปแล้วครับว่าบริษัทเราเนี่ย K Marketing World นะครับนะครับไปเปิดสาขา เอส พี Organic Center ช้าๆนะครับนะครับไปเปิดสาขายังท้องถิ่นต่างๆโดยนะครับแต่ละสาขาบริหารร่วมบริหารงานนะครับโดยครอบคลุมทั้งหมดสามอำเภอต่อหนึ่งสาขานะครับโดยการทำสินเชื่อให้ไม่ใช่เขาว่าสินเชื่อขอโทษนะครับทำการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับนำสินค้าไปใช้ก่อนแล้วผ่อนทีหลังนะครับนั่นก็คือโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังโดยไม่มีดอกเบี้ยร่วมกับผู้นำท้องถิ่นนะครับที่มาร่วมในการขับเคลื่อนนะครับในการนำสินค้าไปให้พี่น้องเกษตรกรในท้องถิ่นของแต่ละท้องที่เนี่ยได้นำไปใช้กันนะครับถึงเวลาเก็บเกี่ยวค่อยนำมาส่งคืนโอ้โหกระแสนะครับผมบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อครับเหตุการณ์อะไรจะวุ่นวายขนาดนี้นะครับระบบขนส่งเอ่ยระบบการจัดโอ้โห วุ่นวายเลยกันนะครับที่ว่าวุ่นวายไม่ใช่อะไรครับเพราะเรามีแค่สองร้อยสาขาจากทั่วประเทศนะครับสองร้อยสาขาเท่านั้นเพราะสองร้อยสาขาเนี่ยนะครับผมกลับเรียนว่ามันเป็นการให้สินเชื่อเพียงสาขาละ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้น หนึ่งหมื่น ชุด หนึ่งหมื่น ชุดครอบคลุมสามอำเภอครับนั่นก็คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับในหนึ่งอำเภอนี้ก็มีจำนวนมากอยู่แล้วเราก็มีการให้กันนะครับในครัวเรือนละนะครับครัวเรือนละประมาณหนึ่งชุดเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็โอ้โหถือว่ากระแสตอบรับทำไมเปิดโครงการนี้นะครับก็มีข้อสงสัยถามกันมากมายนะครับว่าเอ๊ะทำไมบริษัทใจถึงกล้าให้นะครับเป็นบริษัทแหมเพิ่งเปิดเองทำไมกล้าให้พี่น้องเกษตรกรทั้งๆที่เปิดขายมาแล้วราคาขวดละ หนึ่งพันเก้าร้อย มาหนึ่งปีเต็มๆเนี่ยทำไมวันนี้ อะไรเกิดขึ้นนะครับกับพี่น้องเกษตรกรไทยหรือผู้บริหารที่นี่หรือเปล่านะครับไม่ใช่ผีเข้าแน่นอนครับ <laughs> อันนี้นะครับเป็นการตั้งใจครับตั้งใจที่จะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้พิสูจน์สินค้าพร้อมกันทั่วประเทศเพราะอะไรนะครับเพราะฤดูที่ถึงนี้นะครับเป็นฤดูการเริ่มเพาะปลูกครั้งยิ่งใหญ่พร้อมกันทั่วประเทศนั่นเองครับดังนั้นเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับเพิ่งหลุดจากภัยแล้งมานะครับแล้งกันใจจะขาดกันเลยทีเดียวนะครับต่อเนื่องก่อนแล้งก็คือปีห้าสี่ต่อห้าน้ำท่วมหาที่อยู่กันไม่ได้ พอปีห้าห้านะครับต่อเนื่องปีห้าหกทำได้ฤดูเดียวพอปีห้าหกประกาศภัยแล้งอีกแล้ว นะครับเห็นไหมครับพี่น้องเกษตรกรลำบากมากลำบากจริงๆครับดังนั้นขาดโอกาสใครล่ะที่จะมาให้โอกาสชั่วโมงนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยเรานะครับดังนั้นบริษัท K Marketing World เนี่ยคณะผู้บริหารนะครับก็ตกลงกันครับว่าเอายังไงดีนะครับการที่จะทำโครงการขึ้นมาสักโครงการหนึ่งเนี่ยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเนี่ยให้ได้พิสูจน์สินค้าเราไปในตัวเลยก็คือทำโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังขึ้นมาในการทำโครงการครั้งนี้แค่คิดยังไงก็เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากสถาบันทางการเงินที่จะเอานะครับเรื่องทุนสำรองมาให้ทางบริษัทนะครับมีการ เอาสินค้านะครับผลิตสินค้าเพื่อไปให้พี่น้องเกษตรกรใช้นะครับดังนั้นเนี่ยโครงการนี้นะเป็นโครงการที่บริษัทเองตั้งใจอยากจะช่วยเหลือนะครับในฐานะเราเชื่อพี่น้องเนี่ยเกษตรกรเนี่ยนะครับเจอวิกฤตมาในการเจอวิกฤตครั้งนี้เนี่ยครับการลงทุนฤดูนี้เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับฤดูนี้การลงทุนเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรครับเพราะบางครอบครัวเนี่ยนะครับบางครอบครัวลูกเพิ่งเปิดเรียนนะครับโรงเรียนเพิ่งบางครอบครัวต้องเข้ามหาลัยต้องเข้าเปลี่ยนนะครับโรงเรียนก็คือจากประถมเข้ามัธยมอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องวุ่นวายเป็นภาระแล้วก็ต้องมาลงเริ่มเพาะปลูกอีกโอ้โห นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศถามว่าถ้าไม่มีทำไงก็ต้องไปกู้ครับกู้คือไงครับกู้สถาบันต่างๆบ้างกู้อะไรบ้างก็โดนดอกเบี้ยและบางที่ก็ยัดสินค้าที่ไม่ดีมาให้ โอ้โหน่าเห็นใจมากครับไม่เอาก็ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเขาให้แล้วไม่เอาก็ไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าไม่เอาเขาก็ไม่ง้อนี่แหละครับปัญหามันเกิดขึ้นดังนั้นเราเลยทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของบางท่านและอาจจะไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของบางท่านเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราทำโครงการนี้มันก็มีคนที่รู้สึกว่าแหมทำไมมาทำโครงการนี้ล่ะกำลังจะได้ดอกเบี้ยอยู่พอดีเลยอะไรอย่างนี้นะครับพอได้แล้วครับได้กันไปเยอะแล้วเรื่องดอกเบี้ยพอกันได้แล้วหยุดกันได้แล้วนะครับวันนี้บริษัทเราในนามฐานะ K Marketing World นะครับร่วมกับผู้นำท้องถิ่นนะครับในการจัดประชุมวางแผนงานกันมาเดือนกว่าในการที่จะไปเปิดสาขาท้องถิ่นต่างๆเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์เนี่ยปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า ของเราแล้วก็สารฟอลนอยชนิดเข้มข้นสุดยอดนวัตกรรมสารฟอลนอยที่มีนักวิจัยเนี่ยเป็นผู้วิจัยค้นคว้าโดยดรสยามรัฐปั้นภูมิเนี่ยเอาไปพี่น้องเกษตรกรนำไปใช้กันนะครับด้วยเงื่อนไขง่ายๆไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่ต้องหาผู้ค้ำประกันนะครับนะครับเงื่อนไขแรกนะครับสำหรับท้องถิ่นที่ยังไม่เคยนำสินค้าเข้าไปเลยนะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านโครงการประกันสินค้าครึ่งหนึ่งนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพื้นที่ที่มีการใช้แล้ว แล้วก็ได้รับการร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่นเซ็นค้ำประกันนะครับก็ประกันสินค้าเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสามร้อยบาทต่อขวดจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ต้องหอบเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย ฉีดพ่นสิบห้าไร่เนี่ยนะครับนะครับก็นำเงินสามร้อยบาทมาประกันตกไร่ละยี่สิบบาทโอ้โหนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วครับไร่ละยี่สิบบาทนะครับไร่ละยี่สิบบาทเองในราคาอะไรครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับแต่มัดจำเพียงสามร้อยบาทเองนะครับประกันสินค้าเพียงสามร้อยบาทก็ได้สินค้าไปฉีดพ่นสิบห้าไร่แล้วงานนี้ถือว่าสุดยอดที่สุดเลยนะครับเป็นการร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นในการที่จะเปิดโครงการนี้ไปให้พี่น้องเกษตรกรไทยได้ใช้กันแบบทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับยืนยันครับว่าภาคใต้ของเรานะครับยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ยเราเปิดโครงการตั้งแต่ประจวบขึ้นมานะครับดังนั้นใต้ลงไปตั้งแต่ชุมพรลงไปเนี่ยตอนนี้บริษัทกำลังประสานงานติดต่อผู้นำท้องถิ่น ถ้าผู้นำท้องถิ่นจังหวัดไหนโดยเฉพาะตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอะไรนั่นแหละสจอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละครับต้องการนำผลิตภัณฑ์เราไปสู่ชุมชนของท่าน ให้พี่น้องเกษตรกรของท่านเนี่ยใช้ก่อนแล้วก็เก็บเกี่ยวมาส่งคืนยินดีเลยครับตอนนี้ถือว่าเป็นการเปิดเลยจับมือกันเลยทีเดียวนะไปเลยนะครับโดยการอาจจะมีกองทุนมาค้ำประกันอย่างเช่นสมมติมาค้ำประกัน สามแสน บาทเอาสินค้าไปพันขวดเลยโอ้โหเนี่ยนะตอนนี้นะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาส่งคืนแล้วกันนะครับนี่นะแล้วก็ส่งคืนแล้วเป็นไงโอ้ส่งคืนแล้วก็มีการลดส่วนลดมีส่วนลดอีกนะครับมีส่วนลดกลับคืนไปให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่บริษัทตั้งเงื่อนไขไว้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับเป็นสินน้ำใจครับนะครับตรงนี้ดังนั้นพื้นที่ภาคใต้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแต่ขอเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับที่มีการทำงานในพื้นที่และต้องการเอาสินค้าดีๆไปให้พี่น้องเกษตรกรของท่านได้ใช้นะครับเพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนั่นเองครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนนี้ต้องขอบอกเลยนะครับเราเปิดรับตอนนี้นะครับดังนั้นเราเปิดรับเนี่ยสามอำเภอนะครับโดยเฉพาะพื้นที่รวมสามอำเภอไม่เกินนะครับ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็เปิดพร้อมกันทั่วประเทศเลยสำหรับภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้ภาคกลางตอนนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับติดต่อสอบถามว่าเอ๊ะอยู่พื้นที่นี้ต้องการเข้าร่วมตรงนี้นะครับต้องการเข้าร่วมตรงนี้ต้องไปติดต่อได้ที่ไหนเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกบอกให้ครับนะครับบอกว่าเออท่านไปตรงนี้นะครับไปตรงนี้แล้วท่านก็จะได้สิทธิ์เลยนะครับไม่ต้องหาคนค้ำไปนะครับไม่ต้องหาคนค้ำไปไปแล้วไปเลยครับไปบอกเลยครับดังนั้นในการไปกรอกข้อมูลขอย้ำนะครับขอให้ข้อมูลเป็นกลางและเป็นธรรมด้วยกับบริษัทด้วยนะครับว่าท่านทำพื้นที่เท่าไหร่นะครับในการเพาะปลูกในการเพาะปลูกปีละกี่ครั้งนะถามว่าถามตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อบริษัทจะได้ออกบัตรนะครับบัตรแพลตินัมให้นะครับ เอส พี Organic Center เป็นบัตรแพลตินัมให้เพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลส่วนกลางเพื่อจะได้มีโอกาสนะครับนะครับอะไรเพื่อมีโอกาสเก็บข้อมูลเพื่อช่วยเหลือในการนะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของท่านหรือสั่งออเดอร์ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในการเพาะปลูกนั้นเพื่อนำไปจำหน่ายต่อ ตรงนี้สำคัญนะถ้าข้อมูลท่านไม่ใช่เนี่ยบริษัทเองก็จะไม่สามารถช่วยท่านได้เลยนั้นก็ขอให้ข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะเราเองเนี่ยหลังจากส่งเสริมให้เพาะปลูกฤดูนี้แล้วฤดูหน้านะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการฤดูนี้ก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมในการนะครับส่งเสริมให้บริษัทเนี่ยเป็นผู้ทำการตลาดให้นะครับในการรับซื้อเพื่อไปขายต่อให้นั่นเอง ภาษาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับเนื่องจากส่งเสริมให้ลดต้นทุนเพิ่มผลิตแล้วผักปลอดภัยพืชผลทางเกษตรปลอดภัยเราก็จะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ท่านไปขายต่อนะครับโดยนะครับเราแบ่งการตลาดออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยขายไปยังสาขาต่างๆของเราภายในประเทศส่วนที่สองเราตั้งรับ เอ อี ซี นะครับประชาคมอาเซียนอีกสิบเจ็ดเดือนอีกสิบเจ็ดเดือนจะมีคนไหลเข้ามาประเทศเราจำนวนมาก และต้องการพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยยืนยันนะครับต้องการพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยดังนั้นผลผลิตของท่านจะมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้และเราขอยืนยันครับว่าผลิตภัณฑ์ของท่านเองเนี่ยถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับรับรองครับยืนยันว่าเป็นออร์แกนิกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารตกค้างไม่มีสารพิษและจะขายได้ราคาอย่างชัดเจนขอประชาสัมพันธ์นิดนะครับเนื่องจากสินค้าเปิดไปแค่เทปแรกตั้งแต่ต้นเดือนแป๊บเดียวนะครับสินค้านะครับตอนนี้ขออนุญาตชะลอตัวนิดนึงนะครับเนื่องจาก โควต้าเนี่ยมันถูกกระจายไปเร็วมากนะครับแล้วก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าตั้งรับกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับก็ขอทำใจนิดนึงวันสองวันเนี่ยชะลอกันนิดนะครับตั้งใจชะลอกันนิดนึงแต่ยังไงก็หมดแค่ หนึ่งหมื่น ชุดนะครับหมดแค่หมื่นชุดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ทันนะครับแต่ก็ยังโกรธกันนะครับไว้ปีหน้าไว้ปีหน้าเราค่อยเข้าร่วมโครงการกันใหม่นะครับโครงการนี้เพื่อเป็นโครงการนำร่องให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้สินค้าในราคาเขาเรียกว่าโอ้โหเรียกว่าเหมือนกับได้ฟรีๆไปใช้ก่อนนั่นเองนะครับเพราะว่าท่านประกันสินค้าเพียงเล็กน้อยท่านก็นำสินค้าไปใช้ได้เลยนะครับหนึ่งขวด พันเก้าร้อย ยังไม่ต้องจ่าย พันเก้าร้อย นะครับตอนนี้ยังไม่ต้องจ่าย พันเก้าร้อย นะครับเอาสินค้าไปใช้นะครับโดยเงื่อนไขสองเงื่อนไขที่ว่านั้นแล้วท่านก็มาชำระตอนที่เก็บเกี่ยวแล้วก็แล้วกันนะครับนี่คือเงื่อนไขแบบง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมครับและดีที่สุดณชั่วโมงนี้นั่นเองครับสิ่งที่ผมนำเสนอตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยขาดครับขาดโอกาสที่มีบริษัทดีๆสักบริษัทหนึ่งเนี่ยนำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรดีๆมาให้ใช้เพื่อพิสูจน์ว่าสินค้าดีจริงแต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยการขายก่อนนะฮะขายแบบขายไม่ไหวอะกลัวโกงอะกลัวพี่น้องเกษตรกรไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับที่นี่ตั้งใจมาช่วยแล้วรับปากแล้วว่าเคยพูดไว้แล้วว่าตั้งใจจะเปิดโครงการนี้ตอนนี้เปิดได้แล้วครับเปิดได้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับได้รับความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่นนะครับพื้นที่ละจำนวนยี่สิบท่านสาขาละยี่สิบท่านนะครับผู้นำแต่ละสาขาเนี่ยจะมีเข้ามาช่วยงานโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นเนี่ยช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยเอานำผลิตภัณฑ์ไปให้ลูกบ้านของตัวเองเนี่ยจำนวนทั้งหมดยี่สิบท่านดังนั้นฝากแล้วกันครับจำนวนยี่สิบท่านนี้ขอให้ท่านจดชื่อนามสกุลใส่ข้างฝาไว้ดีเลยนะครับอย่าลืมบุคคลที่ให้การสนับสนุนและก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆเข้าไปสู่ท้องถิ่นของท่านนะครับเลือกตั้งครั้งหน้าครั้งใดนะครับก็ฝากไว้ก็แล้วกันบุคคลที่นำผลิตภัณฑ์ไปให้ท่านใช้นะครับเพราะท่านมีวิสัยทัศน์ที่ตั้งใจอยากจะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง คำว่าชุมชนเข้มแข็งได้นั้นต้องขอบอกเลยว่ามีทางเดียวความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับหรือภาคเกษตรเนี่ยครับต้องดีขึ้นก่อนนะครับถึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับจึงจะเรียกได้ว่าชุมชนเข้มแข็งได้อย่างแท้จริงนั่นเองครับช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดต้องรีบกดโทรศัพท์สอบถามด่วนเลยเดียวนะครับเดี๋ยวไม่ทัน หนึ่งหมื่น ชุดนะครับดังนั้นขออนุญาตพักสักครู่แล้วกันช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันใหม่ครับ
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่ในช่วงที่สองนะครับโอ้โหช่วงแรกก็ทราบรายละเอียดครบถ้วนแล้วถามว่าตอนนี้นะครับบางสาขานะครับต้องบอกเลยนะครับบางสาขาที่ทำการเปิดวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับหรือว่าคลื่นวิทยุชุมชนเนี่ยประชาสัมพันธ์นะครับท่านต้องรีบไปด่วนเลยนะครับไม่ต้องโทรเข้ามาส่วนกลางก็ได้นะครับโทรไปที่ส่วนโน่นเลยครับพื้นที่ของท่านเลยหรือที่ได้ยินรถแห่ประชาสัมพันธ์หรือป้ายคันเอาเนี่ยนะครับ <laughs> ตรงนั้นท่านไปที่นั่นเลยนะครับไม่ต้องโทรมาส่วนกลางก็ได้นะครับยืนยันว่าไปที่โน่นเลยครับเพราะสายข้างในเนี่ยแน่นมากนะครับสายโทรเข้ามาแน่นมากแล้วก็ทำให้ท่านหงุดหงิดได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยต้องยอมรับอยู่อย่างครับว่าเวลาโทรของเราเนี่ยนะครับยืนยันอีกนิดครับหลายๆท่านโทรกลางคืนครับเอาเป็นว่าโครงการนี้นะครับในนามบริษัทเราเนี่ยเปิดในเรื่องศูนย์ฮอตไลน์เนี่ยนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเท่านั้นนะครับโอ้โหเห็นสายคอเข้ามากลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะครับแน่นมากนะครับแล้วก็ไม่ได้พักกันเลยทีเดียวกับโครงการนี้ยืนยันครับว่า หนึ่งหมื่น ชุดต่อสาขา ถัวเฉลี่ยหนึ่งสาขาครอบคลุมทั้งหมดสามอำเภอนะครับย้ำกันชัดๆเลยนะครับและในสามอำเภอนี้ก็จะมีคณะโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นนะครับจำนวนทั้งหมดยี่สิบท่านนะครับแต่ละสาขาจะมีผู้นำท้องถิ่นจำนวนยี่สิบท่านเป็นผู้นำสินค้าเข้าท้องถิ่นต่างๆนะครับอย่างเช่นที่มีทั้งหมดสามอำเภอเนี่ยก็จะเป็นอำเภอประมาณถั่วเฉลี่ยละเจ็ดท่านนะครับได้รับคัดเลือกอาจจะเป็นท่านสจ อาจจะเป็นท่านเกษตรอำเภออาจจะเป็นในท่านเอ่อโอ้โหเยอะนะผมสารวัตรอะไรโอ้เยอะหมดนายกเทศมนตรีบ้างอะไรบ้างโอ้โหเยอะครับเยอะผมก็ไม่รู้แต่สาขาเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ภาคส่วนไหนบ้างที่เป็นผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมนะครับเพราะว่าเยอะมากจริงหลากหลายมากจริงในนามบริษัท K Marketing World ต้องขอขอบคุณผู้นำท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยใจจริงเลยนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญของความเป็นอยู่พี่น้องเกษตรกร ที่ต้องการให้ชุมชนของท่านเข้มแข็งนะครับและคำว่าเข้มแข็งจะเกิดขึ้นได้ขอย้ำอีกครั้งนะครับต่อเนื่องจากเบรกเมื่อสักครู่นี้นะครับชุมชนจะเข้มแข็งได้เนี่ยนะครับปัญหายาเสพติดจะลดลงได้ความเป็นอยู่ก่อนความเป็นอยู่ของภาคเกษตรต้องดีขึ้นและอีกสิบเจ็ดเดือนข้างหน้าขอย้ำอีกครั้งว่าประชาคมอาเซียนเปิด ถ้าผู้นำท้องถิ่นต้องการให้ชุมชนเข้มแข็งต้องแก้ปัญหาเรื่องแรกให้ได้คือปัญหาทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถอะไรครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดังนั้นการที่จะส่งต่อเรื่องประชาคมอาเซียนได้นั้นวันนี้คนจะมาจากทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยในภูมิภาคเอเชียด้วยกันเนี่ยอีกประมาณสิบเท่าการหมุนเวียนของคนเข้ามาอีกจำนวนมากเนี่ยต้องการมาอะไรครับมาต้องมารับประทานอาหารมาทานผักมาทานผลไม้และที่สำคัญจะเป็นตลาดกลางนะครับเรื่องของพืชผักพืชผลทางการเกษตรแบบออร์แกนิกการที่จะให้ชุมชนไปสู่ตรงนั้นได้มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้การเริ่มต้นวันนี้การที่จะทำให้ต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มและมีคุณภาพชีวิตที่ดีและปลอดภัยเรื่องของผักผลไม้เนี่ยมันต้องหานวัตกรรมเข้าไปช่วยการที่จะหานวัตกรรมไปตอบโจทย์ตรงนี้ผมเชื่อผู้นำท้องถิ่นหลายๆพื้นที่เนี่ยที่ผมคุยกันเนี่ยพยายามจะค้นคว้าพยายามจะเสาะหาแต่ไม่เคยเจอเคยเจอเจอแต่วงการที่เอามาหลอกลวงประชาชนคือมาขายทิ้งขายขว้างแล้วไปเลยนะครับแต่เจอบริษัทเราไปตั้งสาขาอยู่ด้วยเลยมีเจ้าพนักงานของเราไปอยู่ด้วยเลยโอ้โหไม่เคยเจอพอไปปุ๊บให้เอาสินค้าไปให้ประชาชนใช้ก่อนโอ้โหยิ่งไม่เคยเจอใหญ่นะครับ พอไม่เคยเจอและเกิดเหตุการณ์เป็นไงครับปลื้มครับปลื้มดีใจครับที่ได้รับเลือกตั้งมาแล้วอะไรเงี้ยครับได้หาสิ่งดีๆไปให้ท้องถิ่นตัวเองชุมชนตัวเองนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ผมกราบเรียนว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเขาขอบคุณมาแล้วก็ขอบคุณเขาคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหรืออาจจะบอกจับมือกันแน่นเลยตอนนี้นะครับในนามบริษัทกับผู้นำท้องถิ่นที่ร่วมกันนะครับตอนนี้ถือว่าจับมือกันแน่นเลยสัญญากันว่านะครับสัญญากันว่าจะดูแลภาคประชาชนนะครับขอให้เขาดูแลเรื่องการส่งเสริมให้ถูกต้องคืออย่าส่งเสริมในทางที่ผิดแล้วเราเนี่ยจะมีโอกาสช่วยเหลือเขาได้เต็มที่ก็คือรับซื้อคืนไปขายต่อการรับซื้อคืนไปขายต่อจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายนะครับเป็นเรื่องง่ายจริงๆอย่าไปคิดมันเป็นเรื่องยากถ้าผักปลอดภัยเนี่ยเรามีสาขาสองร้อยกว่าสาขาเนี่ยสาขาไหนปลูกกระจายไปอีกร้อยกว่าสาขาเนี่ยนะโอ้โหมันก็แทบจะหมดอยู่แล้ว เห็นไหมครับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนภายในนี่ก็มหาศาลแล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดประชาคมอาเซียนเปิดเนี่ยมีประชาคมอาเซียนมาเนี่ยเขาถามหาเลยว่าตรงไหนมีผักปลอดภัยตรงไหนมีผลไม้ปลอดภัยวันนี้เนี่ยตรงนี้สำคัญแหละในนามบริษัท K Marketing World เนี่ยครับไปตั้งสาขา เอส พี Organic Center เพื่อทำโครงการดูแลพี่น้องเกษตรกร และจะไปบอกประชาคมโลกให้รู้ว่า เอส พี Organic Center เนี่ยคือศูนย์รวมอาหารการเกษตรปลอดภัยนะครับพืชผลทางเกษตรเนี่ยแบบปลอดภัยถ้ามาเมืองไทยต้องไปที่นี่เพราะที่นี่มีฐานลูกค้าทั่วประเทศเพราะมีฐานเพราะว่าเราเป็นผู้ส่งเสริมให้โอกาสเขาในการเพาะปลูกด้วยการลดต้นทุนหานวัตกรรมให้เขาใช้และผลผลิตก็เพิ่มและเขาจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่แหละคือสิ่งที่เราทำงานร่วมกันเราตั้งใจที่ทำงานร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องถิ่นที่มาเข้าร่วมกับเราณตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหหัวใจสุดยอดมากบางท่านนี่บอกว่าตั้งแต่เปิดโครงการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่ไม่ได้หลับได้นอนเลยทีเดียวนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ประชาสัมพันธ์ครับประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้านตัวเองว่าจะมีบริษัทแบบนี้เข้ามานะจะมีโครงการแบบนี้เข้ามานะโอ้โหบอกลูกบ้านถามกันตลอดเลยว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะถ้ามีจริงมาเลยนะครับผู้ใหญ่อย่ามาหลอกเล่นนะกำนันอย่ามาหลอกเล่นนะโอ้โหเอากันขนาดนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นจริงครับไม่ได้หลอกลวงครับผู้ใหญ่ไม่ได้หลอกลวงกำนันไม่ได้หลอกลวงท่านท่านนายกไม่ได้หลอกลวงครับนะครับแล้วก็ท่าน เกษตรอำเภอไม่ได้หลอกลวงครับนี่คือเรื่องจริงมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเขาบอกอะไร เอส เค เก้าเก้า เนี่ยนะเขาขายคนละพันเก้า เอาแล้วตอนนี้เขามาให้ใช้ก่อนผ่อนทีหลังมีได้เลยมันเป็นจริงป่ะจริงครับณตอนนี้เรื่องจริงเกิดขึ้นแล้วแต่มีข้อแม้ว่าย้ำอีกแล้วนะครับย้ำบ่อยจะเกินเลยครับหมื่นเท่าไหร่หมื่นชุดในสามอำเภอเท่านั้นอำเภอละแค่ สามพัน ชุดเท่านั้นเองหมดแล้วก็ต้องหมดนะครับเพราะโอ้โหทั่วประเทศก็ต้องเห็นใจกันก่อนนะครับแล้วก็รุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็ขอปฏิบัติตัวให้ดีกันด้วยนะครับฝากไว้ว่าเมื่อนำไปใช้ลดต้นทุนผลิตแล้วตอนส่งคืนเนี่ยก็ขอให้ส่งคืนตรงเวลาที่กำหนดของท่านเองด้วยก็แล้วกันเพราะท่านเป็นผู้กำหนดเวลาบางท่านอาจจะบอกเพราะพวกสี่เดือนอ้าวสี่เดือนก็กำหนดสี่เดือนก็แล้วกันนะครับบางท่านบอกขอห้าเดือนได้ไหมอ้าวห้าเดือนก็ห้าเดือนก็แล้วกัน <laughs> นี่คือท่านเป็นผู้กำหนดนะครับไม่มีหรอกครับบอกว่าเดือนเดียวต้องเก็บคืนนะไม่มีครับนะยืนยันไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับและการส่งคืนมาส่งคืนที่สาขานะครับใครไปทวงถึงบ้านอย่าไปให้นะครับนะครับยืนยันกันก่อนนะครับเราเปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยไปส่งคืนที่สาขาที่ท่านไปทำทำอะไรครับทำเรื่องของขอใช้ก่อนผ่อนทีหลังนั่นเองนะครับขอยืนยันว่าให้ท่านไปตรงนั้นกันแล้วกันนะครับเอาละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ยตื่นเต้นใช่ไหมผมก็ตื่นเต้นด้วยนะครับผมเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดส่งกันไม่หวัดไม่ไหวก็เห็นผมเห็นผู้นำท้องถิ่นยิ้มกันขนาดนี้ผมก็ดีใจด้วยครับผมเห็นผู้นำยิ้มได้โดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นที่เขาตั้งใจอยากจะช่วยท้องถิ่นเขานะครับแล้วก็นำสิ่งดีๆไปสู่ท้องถิ่นเขาผมเห็นแล้วผมปลื้มครับปลื้มมากเลยบางท้องถิ่นเนี่ยถึงขนาดว่าชาวบ้านไม่ต้องเลยค้ำประกันแค่นี้เดี๋ยวหมู่บ้านค้ำประกันเองโอ้โหผมปลื้มมากครับ และที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณสหกรณ์นะครับการเกษตรนะครับบางพื้นที่เนี่ยตอนนี้ถือว่ามาเข้าร่วมโครงการเลยเห็นว่าโอ้โหตัวเองมีลูกกลุ่มเยอะแยะขอโครงการนี้ไปใส่สหกรณ์ตัวเองเลยละกันเพื่อสหกรณ์เนี่ยนะครับเอาสินค้ากระจายให้ลูกกลุ่มของตัวเองละกันโอ้โห ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับอย่าไปหลงสั่งอะไรครับตัวตัวอะไรครับตัวเม็ดที่เขาเรียกว่าเป็นโปรปรับปรุงดินแล้วไปหลอกกลุ่มของตัวเองเขาว่าเป็นปุ๋ยนะฮะอย่าไปสั่งนะครับอันตรายนะครับอย่าทำนะครับนะอันตรายมากตอนนี้ชาวบ้านกำลังงงครับงงครับบางพื้นที่ครับมีการสั่งโปรปรับปรุงดินแล้วไปบอกว่าเป็นปุ๋ยกับชาวบ้านชาวบ้านก็ไปหว่านคิดว่าเป็นปุ๋ยที่ไหนได้เป็นสารปรับปรุงดินผลผลิตเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับดังนั้นสหกรณ์ต่างๆตอนนี้ที่ดูรายการนะครับก็เข้าร่วมเป็นจำนวนมากก็ขอขอบคุณท่านประธานและคณะกรรมการนะครับแล้วก็หมู่บ้านต่างๆที่ผลักดันโครงการนี้เข้าหมู่บ้านโดยที่ไม่ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยมาค้ำประกันอะไรโดยเอากลุ่มมาค้ำประกันแทนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นที่ทำโครงการนี้ร่วมกับบริษัทของเรานะครับผมเชื่อว่าการส่งเสริมครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นการเปิดศักราชใหม่เป็นการเปิดศตวรรษใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับโดยเฉพาะภาคเกษตรสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรได้ผมการันตีคุณภาพสินค้าครับหนึ่งปีได้พิสูจน์มาแล้วผ่าแล้งมาเรียบร้อยผ่าฝนมาเรียบร้อยผ่าหนาวมาเรียบร้อยสินค้านี้สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดมากอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้พิสูจน์นะครับบางพื้นที่ถึงขนาดเอาผลไม้รากไม้เนี่ยนะครับไปตรวจเลยว่ามีสารตกค้างหรือเปล่ายืนยันครับการันตีฟันธงนะครับไม่มีสารตกค้างเกินกว่ากฎหมายกำหนดใดๆทั้งสิ้นเลยและไม่มีจริงๆครับนี่คือนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรยุคใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรมทางการเกษตรมาพร้อมกับเปิดโอกาสทองครั้งยิ่งใหญ่ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศเพียงช่วงสั้นๆนะครับ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นต่อสาขาครอบคลุมทั้งหมดสามอำเภอเรามีหน่วยบริการหรือสาขาบริการณขณะนี้สองร้อยแห่งท่านก็ประสานงานมาครับเรายินดีที่จะให้ท่านเนี่ยนะครับไปทำเรื่องของโครงการใช้ก่อนผ่อนที่หลังที่สาขาต่างๆที่เรามีไว้อย่างกว้างขวางเลยเดียวบางพื้นที่เนี่ยขอยืนยันอีกครั้งว่าไม่ต้องติดต่อมาที่ส่วนกลางนะครับได้ยินรถประชาสัมพันธ์หรือวิทยุ เอฟ เอ็ม แล้วก็ไปที่นั่นแหละครับ ไปที่เขาประชาสัมพันธ์กันไปที่นั่นเลยนะครับไม่ต้องโทรมาครับเพราะเงื่อนไขเดียวกันนะครับเงื่อนไขเดียวกันหมดเลยพร้อมกันทั่วประเทศสำหรับภาคใต้นะครับขอยืนยันว่าถ้าผู้นำท้องถิ่นท่านใดที่เป็นผู้นำท้องถิ่นต้องการนำโครงการนี้เข้าไปสู่ท้องถิ่นตัวเองย้ำเลยนะครับต้องการนำเข้าไปสู่ท้องถิ่นตัวเองท่านติดต่อประสานงานมาครับท่านได้สิทธินั้นเลยนะครับก็ขอว่าก็ต้องมาคำนวณกันนิดว่าพื้นที่ของท่านที่ท่านดูแลเนี่ยใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับไม่ใช่เยอะเกินความจำเป็นนะครับเราให้หนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งชุดเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือฤดูแรกครั้งแรกพลิกประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับสิ่งที่เรามอบให้พี่น้องคนไทยด้วยกันฐานะคนไทยด้วยกันจากการหลุดพ้นน้ำท่วมวิกฤตหนักมาจากการผ่าอะไรครับวิกฤตมหัน เรียกว่าโหดสุดๆเนี่ยก็คือภัยแล้งมากันนะครับเชื่อว่าตัวท่านเองก็นะครับโดยเฉพาะภาคเกษตรกรเนี่ยตอนนี้ก็หมดเรี่ยวหมดแรงกันนะครับสิ่งที่จะไปหาเงินมาซื้อปุ๋ยสิบห้ากระสอบเนี่ยนะครับหมื่นกว่าชั่วโมงนี้ยากครับเหนื่อยครับมีทางเดียวก็ต้องบังควันเนี่ยต้องไปหากู้เข้ามาเลยทีเดียวเริ่มต้นในการกู้ก็เสียดอกแล้ววันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับที่นี่เปิดโอกาสช่วยแล้วนะครับก็ขอให้ท่านรีบติดต่อเข้าไปสู่สถานที่ต่างๆที่เราติดเรียกว่ามีสาขาไว้ก็แล้วกันนะครับเป็นนาทีทองจริงๆนะครับอาจจะเป็นช่วงแคบๆสำหรับทิ้งท้ายเรื่องของช่วงนี้นะครับเรื่องของบัตรชิงทองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับดังนั้นก็ขอฝากเลยว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะได้รับสิทธิ์นี้นะครับในการร่วมชิงทองคำนะครับนั่นคือรางวัลทองคำมูลค่าสองล้านบาทนะครับสี่สิบรางวัลนะครับรางวัลละ ห้าหมื่น บาทในวันครบรอบหนึ่งปีบริษัท K Marketing World ที่นะครับศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีสองต่อของพี่น้องเกษตรกรแล้วกันและขอขอบคุณผู้นำท้องถิ่นทุกท่านเลยนะครับนะครับผู้นำพวกทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมโครงการกันนะครับสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีร่ำรวยในปีนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณลด